โอสเราโกคูนะทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเพลง CHALA-HEAD-CHALA มาตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่ไหมครับเคยคิดไหมว่าคำว่า CHALA-HEAD-CHALA เนี่ยมันมีความหมายหรือเปล่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเพลงที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กมันจะมีความหมายที่อาจจะลึกซึ้งแฝงอยู่ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาพูดถึงเพลงฮิตในอดีตกันบ้างเด็กคนไหนเติบโตมาตั้งแต่ยุค 90 มาเนี่ยนะต้องเคยได้ยินเพลงนี้นะฮะถึงแม้จะไม่เคยดูการ์ตูนอนิเมะเรื่องนี้ก็ตามถ้าพูดชื่อมานี้รับรองว่าต้องรู้จักกันแน่นอนเพลงนั้นก็คือเพลง CHALA-HEAD-CHALA CHALA-HEAD-CHALA นั่นเองคือพูดชื่อมาทุกคนรู้จักแต่ทุกคนจะไม่รู้ความหมายว่า CHALA-HEAD-CHALA มันคืออะไรใช่ไหมฮะวันนี้ผมพยายามจะหาคำตอบว่าคำว่า CHALA-HEAD-CHALA นั้นแปลว่าอะไรคือผม research จากในอินเทอร์เน็ตแล้วเอาไปถามเพื่อนที่ญี่ปุ่นนะฮะที่ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่ในสาขาเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นแล้วก็วรรณคดีนะฮะถามเพื่อนเขาบอกว่าเรื่องนี้อาจารย์เขารู้ดีเอาโทรศัพท์ยกให้อาจารย์และให้อาจารย์คุยกับผมฉันจะแค่ถามเรื่องเพลงการ์ตูนนิดเดียวเองมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะถ้าเราจะเอาเรื่องของภาษาศาสตร์เรื่องของวรรณกรรมมาจับในเพลง CHALA-HEAD-CHALA เพลงที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราจะพบว่าเพลงนี้นั้นมีแก่นมีสาระและมีความหมายที่แบบมากกว่าที่เราคิดและวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเพลงนี้ที่มาที่ไปแล้วก็ความหมายในเชิงภาษาศาสตร์และเชิงวรรณกรรมว่าไปนั่นคือวันนี้ไม่ได้จะมาสอนภาษาญี่ปุ่นอะไรนะผมก็ไม่เก่งถึงขนาดจะวิเคราะห์วรรณกรรมญี่ปุ่นได้ซึ่งเรื่องนี้ถือว่ายังเป็นแค่ทฤษฎีอยู่นะตัวคนแต่งเขาไม่ยอมมาบอกหรอกว่าตอนเขาแต่งนี่เขาคิดอะไรก่อนอื่นเลยเรามาดูประวัติเพลงนี้กันก่อนนิดนึงนิดนึงไม่เยอะเพลง CHALA-HEAD-CHALA เนี่ยเป็นเพลงธีมของเรื่อง Dragon Ball Z ร้องโดย hironobu kageyama ซึ่งมาไทยบ่อยมากเป็นเจ้าพ่อเพลงการ์ตูนตลอดกาลเพลงที่ทุกคนจำเขาได้ก็คือเพลงนี้แหละฮะ CHALA-HEAD-CHALA ถือว่าเป็นเพลง signature ที่ไปงานไหนก็ต้องร้องนะฮะประวัติของคุณคาเกยาม่าเนี่ยไว้เรามาคุยกันอีกครั้งนะไม่งั้นจะออกทะเลดราก้อนบอลไปไกลคุณคาเกยาม่าเนี่ยก่อนที่จะมาร้องเพลงนี้เขาก็เป็นแฟนของเรื่องดราก้อนบอลอยู่แล้วนะฮะพอมาร้องเพลงนี้ก็เลยมีความอินมากเรียกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดเพลงที่ดังที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ซิงเกิลนี้ออกมาตอนปี 1989 80 ปลายๆถึง 90 ต้นๆนะฮะแล้วก็มีเวอร์ชัน cover ใหม่ด้วยนะในปี 2005 แต่เวอร์ชัน cover ใหม่นี่คือใช้ประกอบเกมแล้วก็คนไม่ค่อยอินเท่าเวอร์ชันเก่าทั้งที่เนื้อร้องมันเหมือนเดิมนะแต่ว่าดนตรีอะไรมันเปลี่ยนไปให้มันทันสมัยขึ้นนะฮะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยพูดถึงการแต่งแล้วคือมีคนประพันธ์อยู่ประมาณ 2-3 คนนะฮะโดยคนที่เขียนหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นคุณโมริยูกิโนโจนะฮะทำการเขียนเนื้อที่แม้แต่คนญี่ปุ่นฟังก็ยังอาจจะตีความไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนแต่งซึ่งตัวเขาก็ไม่เคยได้ออกมาอธิบายอะไรว่าความหมายมันเป็นยังไงก็ทำให้คนได้แต่เดากันไปนะฮะดนตรีของเพลงนี้เป็นร็อกผสมกับอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเนื้อหาสนุกสนานด้วยความดังของเรื่องดราก้อนบอลประกอบกับเพลงที่ดังเสียงของคุณฮาเงยาม่าเนี่ยก็ทำให้เพลงนี้กลายเป็นที่ถูกจดจำมาจนปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะมีเพลงใหม่มากี่เพลงดราก้อนบอลเนี่ยเพลงเยอะมากเลยแต่ว่าพอพูดถึงเพลงดราก้อนบอลทุกคนก็ต้อง CHALA-HEAD-CHALA ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเหมือนพูดถึงเพลงโดราเอมอนทุกคนก็ต้องอังอังอัง ขึ้นมานั่นแหละนะฮะทั้งที่เพลง CHALA-HEAD-CHALA เนี่ยไม่ใช่เพลงเปิดตัวเพลงแรกของดราก้อนบอลด้วยซ้ำนะฮะ แล้วถึงจะมีเพลงใหม่ๆมาแบบ We Got the Power หรืออะไรก็ไม่ถูกจดจำเท่าเพลงนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเพลงในยุคของ Dragon Ball เนี่ยเพลง CHALA-HEAD-CHALA จะถูกแต่งขึ้นมาเพื่อประกอบเรื่อง Dragon Ball โดยเฉพาะ เพลงการ์ตูนญี่ปุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้การแต่งเพลงเพื่อการ์ตูนแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไปหยิบเพลง J-pop เพลง J-rock อะไรที่มันมีอยู่แล้ว แล้วก็เนื้อหามันเกี่ยวกันมัน relate กันเนี่ยเอามาประกอบ win-win ทั้งสองฝ่ายศิลปินก็สามารถโปรโมทได้ แต่ว่าในยุคนั้นน่ะเพลงดราก้อนบอลเนี่ยถูกแต่งขึ้นมาเพื่อดราก้อนบอลโดยเฉพาะทำให้เนื้อหาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแคบ เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับดราก้อนบอลเลยนะฮะดราก้อนบอลเองเนี่ยภาค GT ซึ่งเป็นภาคที่หลายๆคนอาจจะไม่อยากนับรวมเป็นดราก้อนบอลเนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนที่ดูเรื่องดราก้อนบอล GT เนี่ยจะยอมรับว่าทำได้ดีก็คือเพลงประกอบเพราะอะไรครับเพราะเพลงประกอบเรื่องดราก้อนบอล GT ที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ร้องกันได้อย่างแดนแดน เพลงนั้นน่ะมันไม่ใช่เพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อประกอบเรื่องนี้โดยเฉพาะ แต่มันเป็นเพลงป๊อปผมเคยเล่าไปแล้วว่าเขียนโดยคุณซาโดอิซุมิซากาอินะฮะศิลปินที่ผมชื่นชอบมากที่สุด ซึ่งเคยพูดประวัติเขาไปแล้วนะฮะตรงนี้ไปกดดูกันได้ คุณอิซุมิซากาอิเนี่ยเขียนให้กับวง Field of View จริง ๆ แล้วเพลงแดนแดนมันเป็นเพลงรักนะฮะเป็นเพลงรักเลยแหละ ประมาณว่าหัวใจฉันค่อยๆ ถูกสะกดอะไรประมาณนี้ในเพลงแดนแดนเนี่ยก็มีการพูดถึงการหวนถึงวัยเด็กการต่อสู้เพื่อความรัก แล้วก็การจับมือออกไปให้พ้นความมืดมิดนี้รวมถึงเรื่องของดวงดาวอะไรด้วย จะว่าไปมันก็เกี่ยวกับเรื่องอยู่ทำให้เพลงนี้ เพราะมันเป็นเพลงที่เป็นเพลงรักไงแต่ว่าอย่าง CHALA-HEAD-CHALA หรือว่า We Got the Power ซึ่งเป็นซิงเกิลต่อมาเนี่ยถูกเขียนขึ้นมาเฉพาะเลยเฉพาะ Dragon Ball เลยนะทำให้ความหมายของมันเนี่ยจะค่อนข้างเป็นมุมมองเกี่ยวกับพระเอกของเรื่องนี้อย่างซุนโกคูหรือว่าที่เด็กยุค 90 อาจจะเรียกตามน้าต่อยว่าโงกุนเพลงเนี่ยมันก็กล่าวถึงเหมือน character ของโกคูใช่ไหมว่าเหมือนเขาเป็นนักสู้ที่แบบดูแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าข้างในหัวใจเขายังเป็นเด็กอยู่ ทุกคนดูเรื่องดราก้อนบอลก็จะรู้ว่าโกคูนี่มันแบบเหมือนจะพึ่งได้ในตอนต่อสู้ แต่ว่าไอตอนแบบการใช้ชีวิตการเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรแม่งไม่ได้เรื่องเลยแม่งเอาแต่แบบหาเรื่องไปวันๆแม้ร่างกายจะเป็นผู้ใหญ่ แต่หัวใจเขายังเป็นเด็กเขาคือยอดนักสืบทุยไม่ใช่ผิดเรื่องไม่ว่าแกจะมีลูกหลานเหลนโหลนกี่คนแล้วแกก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำนะฮะทำให้เพลงนี้เนี่ยก็คือจะบ่งบอกถึง character ที่มีความเป็นเด็กของเขานะฮะท่อนแรกของเพลง
光る雲突き抜け Fly away。
ฮิคารุคุโมสคินุเค fly away คาราดาจูに広がるパノラマฟังเผินๆก็มี 2 คำแล้วใช่ไหมที่เป็นภาษาอังกฤษอะ fly away กับ panorama ลองนึกถึงภาพของโกคูโกคูขี่เมฆสีทอง แล้วก็มองเห็นภาพของเมืองเป็นแบบกว้าง panorama อะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่อนต่อมาเนี่ย
蹴られた地球が起こ
ขึ้นมาเลยคาโอถูกเตะเข้าที่หน้า คือถ้าแปลตรงตัวก็คือถูกเตะเข้าที่หน้า แผ่นดินก็เลยแบบพิโรธจนทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิด นี่คือถ้าแปลตรงตัว ถ้าจะลองวิเคราะห์กันตามหลักวรรณกรรมนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเตะเข้าที่หน้า แต่ว่ามันน่าจะสื่อถึงการที่แบบต่อสู้กันสะเทือนปัตตภีเวลามันต่อสู้กันแต่ละครั้งเห็นไหมพื้นแตกแผ่นดินสะเทือนน่ะสู้กันทีไรโลกพังทุกทีนะฮะสิ่งที่ถูกเตะที่หน้าคือโลกนะฮะโลกโดนเตะเข้าที่หน้าก็เลยทำให้แบบโลกก็รู้สึกพิโรธสื่อถึงการต่อสู้ที่แบบสะเทือนโลก แล้วก็มาเข้าท่อนก่อนจะถึงคอรัสนะฮะท่อนนี้เนี่ยแปลว่าข้างในของน้ำแข็งที่ละลาย ถ้าเกิดมันมีไดโนเสาร์ในนั้น ฉันจะฝึกมันให้เต้นบนลูกบอลเลย ท่อนนี้เริ่มมีความกาวขึ้นมานิดๆละถ้าเราแปลตรงตัวนะฮะท่อนนี้มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่ง มองไปที่คำว่าน้ำแข็งเนี่ยนะฮะตัวคันจิมันเขียนโดยใช้คำว่าน้ำแข็งขั้วโลกคำนี้จะเขียนที่รางนะกำกับว่าให้อ่านว่าออกเสียงว่าโคริหรือว่าน้ำแข็งเฉยๆทั้งที่คันจิมันเขียนว่าน้ำแข็งขั้วโลกอาจจะบิดเพื่อให้มันทำนองมันเข้ากับเพลงมันสื่อถึงน้ำแข็งขั้วโลกแหละที่ละลายนะฮะอยู่ดีๆไดโนเสาร์โผล่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะหมายถึงไดโนเสาร์มันถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งมั้ง
北極。
part ที่แล้วใช่ไหมภูเขาไฟระเบิดโลกร้อนไดโนเสาร์ก็เลยออกมาก็อาจจะสื่อว่าคนอย่างโกคูแม่งก็ไม่กลัวไดโนเสาร์หรอกก็จะเล่นกับมันแล้วก็จับมันมาเล่นแบบเล่นบนลูกบอลเหมือนในละครสัตว์อะไรอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งในเชิงวรรณกรรมถ้าเราจะมองในเชิงเนื้อเรื่องเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่านะฮะอาจจะจินตนาการไปเองได้ว่ามันอาจจะหมายถึงการที่โกคูนั้นเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนศัตรูให้มาเป็นมิตรเหมือนกับไดโนเสาร์ที่แบบอาจจะดูดุร้ายตอนแรกโกคูก็จะจับมาเล่นบนลูกบอลให้กลายเป็นเพื่อนก็เหมือนกับตัวร้ายในเรื่องพิโกโลเอยเบจิต้าเอยจอมมารบูเอยอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกโกคูเอามาทำเป็นเพื่อนเป็นพรรคพวกกันหมดนี่คือเป็นเหมือนธีมของเรื่องดราก้อนบอลตั้งแต่แรกมาจนถึงแบบปัจจุบันเลยนะไม่มีศัตรูถาวรนะส่วนใหญ่จะเปลี่ยนมาเป็นมิตรกันหมดนะครับแล้วก็เข้าสู่ท่อนฮุกท่อนฮุกนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาว่ากันอีกทีหลังจากท่อนฮุกมันก็จะกลับไปใช้ทำนองท่อนแรกอันนี้ก็จะขอแปลรวมๆไปเลยก็แล้วกันนะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าสนใจขนาดนั้นฮะมันก็จะพูดถึงพุ่งทะลุท้องฟ้าเราจะได้ยินคำว่า jet coaster ก็คือรถไฟเหาะตีลังกาใช่ไหมก็เหมือนกับการโกคูก็ยังอยู่บนฟ้าแล้วก็แบบเหาะไปเหาะไปเห็นทิวทัศน์กลับหัวแปลตรงๆเลยก็แปลว่าภูเขานั้นแม่งดูเหมือนตูดตูดตูดเลย โอเค ถ้าแปลแบบนี้มันจะฟังดูกาว แต่ถ้าเราลองจินตนาการภาพแบบว่าโกคูที่แบบบินอยู่ใช่ไหมแล้วก็กลับด้านแล้วมองภูเขาอะภูเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าลองกลับด้านมันดูไปก็เหมือนตูดอยู่นะ ไม่ต้องมีอะไรให้กังวลที่ต้องไปหลบซ่อนแล้วเซอร์ไพรส์นั้นรอเราอยู่อะไรแบบนี้ไปจนจบนะฮะ จะมีอีกท่อนหนึ่งที่คนจำกันได้ก็คือท่อนเคียวโมไอใหญ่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  ซึ่งก็แปลว่าวันนี้ก็ไอใหญ่ใหญ่ใหญ่ไอใหญ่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 นี่มันคืออีหยังเดสกาวะครับตอนนั้นตอนเด็กๆก็งงว่ามันคืออะไรเนี่ยถ้าจะหาความหมายจากท่อนนี้เนี่ยคำว่าอียะแปลว่าไม่แต่ว่าคำนี้มันไม่ใช่อียะนะฮะไออียะถ้าเราออกเสียงไออียะไออียะไออียะเหมือนคำว่าไอหยา จริงๆเพลงดราก้อนบอลเนี่ยหลายเพลงเลยชอบใช้คำที่แบบมีความหมายแต่ว่าเอามาลากยาวๆนะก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 ะจิดาเซ มันคือคำว่าชัยชนะฮะหรือถ้าแปลแบบภาษาอังกฤษก็ victory vic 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 victory อะไรอย่างเงี้ยก็แค่เอาพยางค์แรกมาซ้ำๆกันเท่านั้นเองแต่มันมีความหมายนะแต่คำว่าไอใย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 เนี่ยเท่าที่วิเคราะห์แล้วคำนี้ไม่น่าจะมีความหมายตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงท่อนที่สำคัญที่สุดก็คือชื่อเพลงนี่แหละฮะชาลาเฮชาลาเป็นสิ่งที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กมันมีความหมายว่าอย่างไรเรื่องนี้นะมีคนที่วิเคราะห์มาหลากหลายทฤษฎีทฤษฎีแรกเลยที่มีคนคิดกันตอนเด็กๆผมก็คิดด้วยทฤษฎีนี้ก็คือคำนี้มันไม่ได้มีความหมายมันเป็นท่อนสร้อยเหมือนกับไอ้ท่อนไอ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 นั่นแหละก็เหมือนกับเพลงฝรั่งอะ My heart go ชาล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 า ชาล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 ามันก็มีความหมายอะไรใช่ไหมทฤษฎีนี้มันมีจุดบกพร่องอยู่นิดหนึ่งมันทำให้เราเอ๊ะอยู่นิดหนึ่งว่าถ้าคำว่าชาลาเฮชาลาเนี่ยมันไม่มีความหมายเป็นแค่สร้อยคือถ้าเกิดมันเป็นแค่ชาลาชาชาลาอะไรเงี้ยก็เข้าใจว่ามันเป็นสร้อยได้อย่างไม่ยากแต่อยู่ดีมันมีคำว่า head ขึ้นมาแล้วก็เน้นคำว่า head เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะชาลาแล้ว head ภาษาอังกฤษแล้วก็ชาลามันดูจงใจไปไหมทำไมถึงต้องเป็นคำว่า head ด้วยผมว่าทฤษฎีนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้มันมีความจงใจในการใส่คำว่า head ที่แปลว่าหัวเข้ามาในคำนี้และแถมเอาคำนี้ขึ้นมาเป็นชื่อเพลงอีกเป็นคำที่เขาเน้นมากๆก็แปลว่าเขาต้องคิดมาอย่างดีแล้วนะฮะดังนั้นเรื่องนี้มันน่าจะเอียงไปทางทฤษฎีหนึ่งที่เขาพยายามจะอธิบายเพื่อหาความหมายของคำคำนี้นะฮะทฤษฎีนี้เขาบอกว่ามันเป็นภาษาเป็นคำแสลงแล้วก็มีการเอามา mix รวมกันกับภาษาอังกฤษอีกทีโดยต้องแยกเป็นคำว่า head chala คำนี้เขาบอกว่ามันมาจากภาษาญี่ปุ่นเฮชาระคือถ้าพูดเฮชาระเนี่ยคนญี่ปุ่นรู้จักนะฮะซึ่งคำว่าเฮชระเนี่ยก็เพี้ยนมาอีกทีหนึ่งนะฮะจากคำว่าเฮชระคำคำนี้เนี่ยเป็นศัพท์แสลงซึ่งก็จะแปลว่าแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องกังวลแบบถึงผัวแกจะทิ้งมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ว่าเราจะไม่มีเงินก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ว่าอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็คำว่าชาระเฉยๆเนี่ยก็ยังมีความหมายในตัวมันเองแบบว่าเหมือนกับการล้างออกไปเช่นแบบการล้างหนี้อะไรเงี้ยภาษาญี่ปุ่นก็ใช้คำว่าชาระเหมือนกันนะฮะแต่คำนี้เนี่ยนอกจากเอาคำว่าเฮชาระที่แปลว่าแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องกังวลอะไรอย่างนี้แล้วยังเพิ่มความ
へっちゃら。
advance เข้าไปอีกโดยการผสมกับภาษาอังกฤษก็คือคำว่า head มันฟังดูคล้ายๆกันอยู่คนแต่งเขาก็เลยน่าจะแบบนึกสนุกดีก็เลยเอา head มาใส่ดังนั้นพอเอามาผสมกันมันคืออะไร head บวกกับชาระที่แปลว่าการล้างออกไปหัวล้างออกไปก็แปลว่าหัวว่างหัวโล่งหัวโปร่งสบายเฮชาระเดิมที่แปลว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องกังวลตรงกับ character ของโกคูนะฮะพระเอกของเราที่แบบเป็นคนสบายๆเอาจริงคือแบบเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบเฮ่อะไรสักอย่างคือในเรื่องนี้คือแกแค่อยากสู้ทำโลกวิบัติมาหลายรอบแล้วนะพระเอกของเราดังนั้นคำว่าชาระเฮชาระชาลาเฮชาลาเนี่ยถ้าแปลด้วยหลักการนี้ก็จะแปลว่าแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องกังวลหัวโล่งปลอดโปร่งแสดงถึงความไร้เดียงสาแบบเด็กแล้วท่อนต่อมานะก็ยังมีการเล่นสำนวนภาษาญี่ปุ่นต่อ
へのへの
ขับปะมันคือไอสัตว์ประหลาดที่มันหัวเป็นจานที่อยู่ในน้ำใช่ไหมใช่นะครับคำนี้หมายถึงกัปปะคำนี้เป็นสำนวนของญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นสำนวนโบราณที่เพื่อนผมในปัจจุบันคนทั่วไปแม่งไม่รู้จักกันแล้วแต่ว่าถามอาจารย์ที่อยู่ภาษาศาสตร์เขาบอกว่ามาจากคำว่าคัปปะโนเฮที่จะแปลว่าตดของกัปปะความหมายของสำนวนตดของกัปปะเนี่ยนะฮะมันแปลว่าการกระทำสิ่งที่มันแบบไร้สาระง่ายๆอะไรเงี้ยเพราะกัปปะเนี่ยมันจะใช้ตดในการป้องกันตัวท่อนนี้มันก็เลยแปลว่าแบบทำอะไรที่แบบสบายๆไม่ต้องกังวลอะไรซึ่งมันก็พ้องกับไอ้ท่อนแรกที่แบบ CHALA-HEAD-CHALA วะปลอดโปร่งโล่งสบายพอเราลองวิเคราะห์ตามหลักภาษาศาสตร์ทฤษฎีที่2เนี่ยฟังดูมีที่มาที่ไปแล้วก็ค่อนข้างเข้าเขานะฮะจริงๆก็เอาไปใช้อ้างอิงไม่ได้หรอกนะเพราะว่าคนแต่งไม่ยอมออกมาเฉลยใช่ไหมคนก็ได้แต่คิดกันไปจากหลักฐานที่เขารวบรวมกันมาก็น่าจะเป็นการเล่นคำจริงๆนั่นแหละซึ่งในเพลงต่อๆมาของดราก้อนบอลก็มีการเล่นคำอะไรที่แบบประมาณนี้อยู่เพลงดราก้อนบอลเนี่ยบางอันเหมือนดูไม่มีความหมายดูแบบความหมายอะไรวะแต่สุดท้ายก็มีความหมายนะฮะอย่างเพลง We Got the Power ที่เป็นเพลงเปิดดราก้อนบอลในเวอร์ชันต่อมาเนี่ย เอาจริงเนื้อหามันดูกาวกว่านี้เยอะนะฮะเท่าที่ดูไม่มีใครกล้าแปลเพลงนี้เป็นภาษาไทยอ่ะเพราะว่ามันแบบมันกาวถ้าแปลตรงตัวเนี่ยดังนั้นสรุปเลยว่าถ้าเราจะคิดหาความหมายอย่างจริงจังเนี่ยเพลง CHALA-HEAD-CHALA ถือว่าเป็นเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่บ่งบอกถึง character ของพระเอกของเรื่องอย่างโกคูอย่างตั้งใจเลยว่าแบบโกคูเป็นคนยังไงเราก็สามารถคิดกันได้สามารถตีความกันได้ถ้าเราจะมองในเชิงแบบวรรณคดีขนาดนั้นวรรณกรรมขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดมองแบบไม่คิดอะไรก็โอเคเพลงมันก็เป็นเพลงเด็กๆนะก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพลงการ์ตูนที่ฟังมาตั้งแต่ตอนเด็กๆมันจะมีความซับซ้อนอะไรถึงขั้นนี้ได้นะฮะชาวนาเฮ็ดชาวนาแต่ที่น่าเศร้าที่สุดคืออะไรรู้ป่ะตอนคุณ kageyama มาเมืองไทยตอนปีรู้สึกจะ2009เหรอมีการขึ้นคำแปลของเพลงนี้ ใครยังจำกันได้ใช่ไหมมีการขึ้นคำแปลของเพลงชาลาเฮดชาลาซึ่งท่อนอื่นอ่ะก็โอเคนะแต่ว่าท่อนชาลาเฮดชาลาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจำได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเขาขึ้นคำแปลของท่อนนี้ว่าอะไรนี่ ชาลาศีรษะชาลาอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะนั่นก็คือเป็นมุกคลาสสิกที่แฟนๆดราก้อนบอลในเมืองไทยสามารถเอามาแซวกันได้อีกหลายปีนะฮะชาลาศีรษะชาลาโอเควันนี้เราก็รู้ความหมายของคำว่า CHALA-HEAD-CHALA กันแล้วซึ่งเรื่องนี้นั้นไม่ได้ยืนยันไม่ได้บอกว่าถูกต้อง 100% นะฮะก็เป็นการวิเคราะห์ที่ผมพูดมาอาจจะผิดหมดเลยก็ได้คนแต่งเขาอาจจะออกมาบอกทีหลังอ๋อตอนนั้นเขาก็แบบเมากัญชาแล้วก็เขียนอะไรไปเรื่อยแบบคันหัวพอดีก็เลย CHALA-HEAD-CHALA ก็ได้สำหรับวันนี้เราก็เอาเรื่องไร้สาระมาพูดกันให้มีสาระถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าเป็นเรื่องที่ถนัดหรือเป็นเรื่องที่สามารถหาคำตอบมาได้ก็จะนำมาพูดกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้แล้วขอแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วบินจากไปอย่างงดงามอย่างนี้เลยก็แล้วกันฮะ